ฟุตบอลเยาวชนโลกรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีได้ สี่ ทีมโซนเอเชียเรียบร้อยครับ หลังจบการแข่งขันเมื่อวันที่ หก มิถุนายนที่ผ่านมารอบ แปด ทีมฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย ยู สิบเจ็ด ที่ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็ได้คอนเฟิร์มทั้ง สี่ ทีมของโซนเอเชีย เอ เอฟ ซี นะครับ ก็มีญี่ปุ่น เกาหลีใต้ อิหร่าน แล้วก็อุซเบกิสถานครับ และมีอีกหนึ่งทีมเป็นทีมที่ ห้า ของโซนเอเชีย นั่นก็คืออินโดนีเซียครับที่เพิ่งเหมือนมีข่าวประกาศมาไม่นานครับว่าได้สิทธิ์การเป็นเจ้าภาพแทนประเทศเปรูก่อนหน้านี้นะครับ อินโดนีเซียก็มาเป็นเจ้าภาพแทนครับ แล้วก็ได้สิทธิ์เข้ามาเล่นด้วย มาดูอีก ห้า ทวีปครับว่ามีประเทศอะไรบ้างครับของ ยู สิบเจ็ด ที่จะเข้ามาแข่งขันในฟุตบอลเยาวชนโลกปลายปีนี้ครับ โซน ซี เอ เอฟ หรือว่าโซนแอฟริกาครับ ประเทศที่หนึ่งครับ เบอร์กินาฟาโซครับ ประเทศที่สอง มาลีครับ ประเทศที่สาม โมร็อกโก และประเทศที่สี่ เซเนกัลครับ โซนคอนคาเคฟครับ อเมริกาตอนบน อเมริกาตอนกลาง และแคริบเบียนครับ ประเทศที่หนึ่งครับ แคนาดาครับ ประเทศที่สอง เม็กซิโกครับ ประเทศที่สาม ปานามา และประเทศที่สี่ครับ สหรัฐอเมริกาครับ โซนคอนเมนบอลครับ หรืออเมริกาใต้ครับ ประเทศที่หนึ่ง อาร์เจนตินา ประเทศที่สอง บราซิลครับ ประเทศที่สาม เอกวาดอร์ และประเทศที่สี่ เวเนซุเอลาครับ โซน โอ เอฟ ซี หรือว่าโซนโอเชียเนียมีแค่สองประเทศครับ ประเทศที่หนึ่ง นิวคาเลโดเนียครับ ประเทศที่สอง นิวซีแลนด์ครับ และโซนสุดท้ายครับ ยูฟ่าหรือยุโรปนั่นเองครับ ประเทศที่หนึ่งครับ อังกฤษครับ ประเทศที่สอง ฝรั่งเศส ประเทศที่สาม เยอรมนี ประเทศที่สี่ โปแลนด์ และประเทศสุดท้ายสเปนครับ